ขอบพระคุณนี่นะคะ
เย็นนี้มีอะไรมาแจกอีกแล้วนะครับทุกท่าน โอ้โหนะฮะ ตอนนี้มวลมหาประชาชน <laughs> ยูทูบเบอร์นะฮะ กำลังมารายล้อมอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ คุณได้อะไรครับคุณ คุณได้อะไรครับเนี่ย
น้ำนะคะ
อะไรเอ่ย
อ๋อ มันคืออะไรครับพี่ปาน
<laughs> คุณรับแล้วคุณยังไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย
เหมาร้าน
<laughs> คุณได้อะไรครับคุณ
ได้เสบียงเย็นค่ะ
อ๋อ
คุณแม่น้อยอีกแล้วค่ะ คุณแม่น้อยอีกแล้ว
คุณแม่น้อยอีกแล้วนะฮะ
รับแบบเย็นเลยนะคะ
ต้องถามแม่ผู้ใหญ่นะคะ
ครับ จากแม่น้อยใช่ไหมครับ
ผ่านลุง ไม่ คุณนัทวันจ้า
อะไรนะ คุณอะไรนะ
จ้า
อ๋อ จากคุณนันทวัน อ๋อ จำได้นะฮะ ขอบพระคุณคุณนันทวันนะฮะ ข้าวเหนียวกับหมูทอดนะฮะ ขอบคุณนะครับ
เอาไปให้ย่าด้วย คนละห่อนะคะ
ใช่แล้วแม่ผู้ใหญ่นะคะ มีวาสนาบุญเยอะนะคะ มีปลาบุญจิ้นเคียงข้างนะคะ
ครับ
เพราะตัดสินความเป็นธรรมนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคนป่วนแม่ผู้ใหญ่อยู่
กำลังป่วนนะคะ ตอนนี้กำลังป่วน
มีตั้งแต่มกราคม กุมภา มีนา เมษาเลยนะคะ
วันเสาร์มาหันจังหลงเจ้าอูจัดการ
แต่แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้ถือสาอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บมาใส่ใจนะคะ มันหนักเราเปล่าๆ
ว้าว แสงสีสวยนะฮะ แสงสีสวย
เชิญเลยค่ะ เข้ามาจนถึงธันวาเลยเด้อ
<laughs>
มกราจนให้ฮอดธันวาเลยค่ะ
แมน
ไม่สนใจแล้วนะคะ
ทำกับข้าวไปด้วย
มาผิดช่องแล้วใช่ไหม
มาผิดช่องแล้วค่ะ ถ้ามาเจอกับแม่ผู้ใหญ่แล้วจะจัดให้เลยนะคะ แม่ผู้ใหญ่ไม่เคยกลัวใครทั้งนั้นเลยนะคะ
จัดเต็มเลยนะคะ แม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่ทำได้ทุกอย่างนะ
ใช่ แต่แม่ผู้ใหญ่ก็ไม่เคยเปลี่ยนผัวเลยนะคะ แม่ผู้ใหญ่จะมีปาวุ้นจิ้นเท่านั้นคนเดียวค่ะไม่เคยจะเปลี่ยนใครอีกเลย
ครับ
แล้วเปาวุ้นจิ้นก็ซื่อสัตย์เนาะ
ซื่อสัตย์ต่อแม่ผู้ใหญ่แล้วก็ตัดสินเป็นเที่ยงเป็นธรรมนะคะ
ครับผม
มีผู้ใหญ่บ้านที่ไหนคะเหมารถให้เอ็นชาลูกบ้านไปเที่ยวไอ้งานธาตุพนมทุกปี แม่ผู้ใหญ่ว่าคงไม่มีอีกแล้วค่ะในโลกนี้นะคะ
ครับ
ดูแลทุก ดูแลทุกสุขของลูกบ้านทุกท่านเนาะ
จะอร่อยนะคะ
ดูแลทุกสุขของลูกบ้านทุกท่านนะคะ
ไม่ได้อีกแล้วค่ะแม่ผู้ใหญ่ใจกว้างแบบนี้นะคะ ไม่มี
รวมทั้งเหล่ายูทูบเบอร์ด้วย
ชมอะไรครับแม่ผู้ใหญ่ครับผมเกิดอะไรขึ้น อะไรที่มันอัดอั้นตันใจ
อ้าว ก็มันมีมกราจนถึงธันวาในช่องแม่ผู้ใหญ่เข้ามาป่วนตอนนี้ค่ะ
มีเพลงมกราคมมาเลยมีนาเลย
ก็ร้องให้ด้วยค่ะ
อ๋อเลยฮะ คิดว่าไม่ถูกเลข
บล็อกเลยสิหนู ถ้าบล็อกได้ก็เชิญเลย ให้มันไปนู่นค่ะ ลอยทะเลไปเลย ลอยดาวอังคาร
ผู้ใดเดี๋ยวนี้ ผู้ใด
มกราจนฮอดธันวา มาจัดพ่อแม่เนี่ยกว่า
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
ก็เอฟซีทั้งเลยล่ะค่ะ
คุณนายโพธิ
มกรา กุมภา เมษานั่นล่ะ
แม่ผู้ใหญ่นะ ประกาศมาป่วนแม่ผู้ใหญ่
อะไรนะวันอะไร
ร้องเพลง ร้องเพลง
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้อากาศเย็น
อาหาร คุณนันทวันนะ อาหารคุณนันทวัน นัทวัน
อยู่แล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีนะ คุณนัทวันนะ ผมคุณนัทวัน
โอ้ มาเด้อ โอ้ คนยันน้องเฮอมีกอกมีปีบอก
นิกกี้ไม่รู้ไปไหนทั้งวัน
ครับทุกท่านนะ
มีน้อยมาเลยจัด
ใช้เครื่องไม่ใช่เหรอ
ไม่มีบอลนี่นะ
ใช้ในนี้ก็ได้
จัดเลยจัดเลยดูข้อความให้พ่นเนี่ยนะต้นข้อความพ่อแม่ใหญ่เนี่ย
ลบทิมเลยแหละแม่
บอกลบทิมเนาะ
ทิมแถมเฮาอ่ะ
ไม่ได้ความสำคัญกับเฮาแหละ
ได้ยินไหมว่ามาแจกกับข้าว
จักมันได้ผู้โหลมาอีเมซองเมษาเดี๋ยวมันยังเอาเฮา
น้องแอนน้องแอนน้องอะไรนั่นน่ะป้าอะไรนะ
แอนเขากินเจ
อ๋อไม่แล้วก็มี
มาเลยค่ะมาเลยมาปูดเลย
สองท่านยังไม่มา
อ๋อยาฮันนี่
ยาฮันนี่ฝากไปให้ได้ไหมคะ
มา ยาของยาฮันนี่อ๋อน้องต้นน้องต้นด้วย
ปวนนะไม่ปวนนะ
น้องต้นบ่าวต้นไอ้ยต้นฮักต้นฮัก
ใช่ลุงตอนอยู่ไหมล่ะ
ลุงแมงกีซอนด้วย
โอ้เมกิซอนด้วย
ไม่ลุงอะไรนะ
ส่งระยองด้วยค่ะ
เต่าทอง
อ๋อเต่าทอง
ทองมายัง
ยังเต่าทองเดี๋ยวไปให้โอเค
เอาไปให้เนาะ
เอาไปให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวเอาเดินไปเลยอันหยังก็จังมีอะไรมีอะไร
แล้วให้ไปให้พี่นัทไหมล่ะ
ไม่มี
มีอะไรมีอะไร
ไม่มีใครตั้งชื่อว่าน้องมาต่อย
เหรอ
แม่ผู้ใหญ่เอาให้ลุงอ๋อด้วย
อ๋อ ให้เลยค่ะสองพระจะเอาไปส่ง
นั่นน่ะสิเราก็บ่มีรถขับรถมอเตอร์ไซค์ก็บ่เป็น นี่ไงนายโพธิขับรถนี้ไปเลย
พี่นายขับไปส่งลุงอ๋อหน่อย
<laughs>
อ๋อหน่อยค่ะ
ส่งข้าวส่งข้าว
โอ้ผมไม่ว่างเลย
<laughs> ของโออยู่นู่น
ถุงนะอันนี้ของคุณสักคนเราไปเฮืออันนั้นสิเห็นนั่นก็เอาไปเฮืออันสายบุญสิกับอัน
หลายครับ
โอ้ไม่ได้เกิมอันนั้นบอกสานิกีบอก
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
เอาเกิดสิ
อันนี้
นี่นาสายบุญก็มาละเฮือสายบุญใช่เนาะ
สายบุญไปแล้วกับข้าวด้วย
อ้าวนี่ไงมาแล้ว
ยังมีอะไรกินครับ
สายบุญสายบุญไม่ได้
พี่รับไปหน่อยสายบุญครับ
สายบุญได้นะครับสายบุญ
ขอบคุณมากครับ
กลับบ้านเหรอ
ใครถูกหวยบ้าง14
นี่ไงนี่ไง
ไปเอายัง
เอา
ของฝากที่ว่าร้านประกอบ
เอาแล้วครับ
วันนี้ก็คึกคืนนะคะทั้งสี่ท่านนะคะอันนี้คือบรรยากาศข้าวนะคะ มื้อเย็นของแม่ผู้ใหญ่นะคะพี่เสือ
ครับ
ถูกไหมถูกเลขไหมวันนี้
ถูกครับผม
เยอะไหม
พอได้กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ
โอ้พอได้กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเหรอ
<laughs>
โอ้อิจฉาโอ้นึกว่าได้เยอะเลยเนี่ย
เป็นคนเล่นไม่เยอะไงไม่งั้นก็รวยอ่ะเพราะจะจะเลย
สองใบ
เมื่อคืนไปเซียมซีตรงโดมแม่สารพีไง
สองใบสามตัวเลยนะย่าวันนี้ก็เลยไปซื้อกุ้งมากินกัน
อ๋อนะเดี๋ยวจะเอาไปแจกนะฮะจีซอนพี่เต่าทองใครอีกอ่ะต้นฮักกอกๆนะครับ แล้วก็ ใครนะของใครอีกนะ ลืมนะรับมาแล้วลืมของพี่นัทนะฮะของพี่นัทนี่นะครับผมนะฮะ บรรยากาศยามเย็นนะครับผมนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปแจกกันฮะ เดี๋ยวพาไปแจกนะครับผม เป็นนะฮะ เป็นสะพานบุญให้กับคุณณัฐวรรณนะครับผม <laughs> นำอาหารมาแจกต่อให้กับเพื่อนๆ เนาะ พี่เต่าทองนะฮะ พี่เต่าทองคนแรกนะครับ อ่ะ พี่เต่าทอง อ่ะ จากคุณณัฐวรรณนะฮะ
ครับ อ๋อ
ข้าวเหนียวหมูทอด
อ๋อ ขอบคุณครับ หมูทอด ขอบคุณครับ
ต้นอยู่ไหนอ่ะ ต้นอยู่ไหน เออ ต้นเอ้ย ต้น อ๋อ ไม่ใช่ต้นไม้นะ เป็นต้นคนนะ อยู่นี่นะครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
คุณณัฐวรรณ
ของคุณณัฐวรรณ ก็ขอบคุณคุณณัฐวรรณนะครับ ที่เลี้ยงข้าวนะครับ
จีซอน ทำอะไรอยู่ จีซอน มารับข้าวเร็ว อ้าว หยิ่งจังเลย ไม่ออกมา ข้าวเหนียวหมูทอดจากคุณณัฐวรรณ
ขอบคุณมากคุณณัฐวรรณครับ ขอบคุณมากครับ ทุกบ่องทุกบอนครับ
โอ้ย หน้าขาวจั๊วะเลยเนาะ เขาแจกข้าว FC เขาแจกข้าวเหนียวหมูทอด
ขอบพระคุณครับ
คุณณัฐวรรณนะฮะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณณัฐวรรณครับ
แล้วหมั่นโถวล่ะ อยากมีส่วนร่วมอะไรกับเขาเนี่ยฮะ
ผมก็อยากมีส่วนร่วม
ฮะ อ่ะ หมั่นโถวกินของเสือมา หิวไหม
อยู่บนโต๊ะเลย
หิวไหม อุ้ย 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 หนูหิว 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 กินเปล่า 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 อ่ะ ลองดู ลองดู เขาจะกินหรือเปล่า
ต้มไข่กับข้าวเหนียวให้มัน อย่าให้
โอ้ ใจเย็น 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 ใจเย็น
เปา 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 หิวข้าว
อะไรยาเส้นไม่
อ่ะ กินแล้วนะฮะ
เขาให้ตังค์
หมั่นโถวนะฮะ แย่งพี่เสือกินไปแล้วเนี่ย ขี้ดื้อใหญ่เนี่ย บักขี้ดื้อใหญ่เนี่ย บักขี้ดื้อใหญ่กำลัง อุ้ย หนูหิว หนูหิวแรง หนูหิวแรง บอก
หนูกินข้าว
ไม่กินข้าวเหนียว กินแต่หมูจนหมดแล้วอ่ะ กินข้าวเหนียวด้วย กินข้าวเหนียวด้วยดิ
ทำต้มยำนะ ทำต้มยำ พี่เสือกินต้มยำกับหนูไหม
โอ้ หนูหิว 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 อุ้ย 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 อุ้ย
ต้มยำนะ ทำต้มยำ
กินทั้งวัน กินแล้วนอน นอนแล้ววิ่ง
ดวงเรามีแค่นี้นะ เมื่อกี้ไปวิ่งท้องนามา หมดแรงนะ
กินเข้าไป กินเข้าไป
ยาพี่เพชรดีจังเลย
ยาอะไรอ่ะ
โอเค คุณมณี
แก้แพ้เหรอ
อย่ามอง อย่ามอง
นี่นะฮะ เด็กชายหมั่นโถวขี้ดื้อนะ กำลังกินอยู่นะครับ
เดี๋ยวมันก็กินข้าวเหนียวตาม
ผมจะเป็นลม ผมจะเป็นลม
จะเป็นลมเรื่องอะไร
หวยไม่ใกล้
บอกว่าขายที่มานาไปอะดีแล้ว
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็กดไลค์ให้หมั่นโถวนะครับ
เป็นลมตายแล้ว
มาเหรอ